มีปากยาวๆ มีหัวแหลมๆ มีตัวสีเหลือง
ที่เห็นอยู่นี้เป็นวิดีโอที่จะนำทุกคนไปรู้จักกับโปรแกรมรายการสแตมเพื่อให้สามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องครับ
ที่สำคัญจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ และลดเรื่องร้องเรียนจากลูกค้าได้อย่างแน่นอนครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปรู้จักหลักสูตรเร่งรัด B Duck Stamp Program ทั้ง 3 เตรียม
กันเลยครับ
กันเลยครับ
เตรียมแรกคือเตรียมอุปกรณ์เมื่อถึงเวลา 2 อาทิตย์ก่อนจะถึงวันแจกสแตมป์พนักงานทุกคนจะต้องช่วยกันเตรียม checklist 4 รายการดังต่อไปนี้ครับ
ยกมือ ซ้ายขึ้นมา ตามด้วยขวา
และในวันที่ 9 พฤศจิกายนให้ตรวจสอบอุปกรณ์ทั้งหมดอีกครั้งครับถ้ามีสิ่งของชิ้นไหนที่ได้มาไม่ครบให้ feedback มาทางที่ Area Manager ของท่านทันทีครับ
ซ้ายและขวา
เตรียมที่ 2 คือเตรียมความรู้ทุกคนในร้าน เริ่มจาก
หลัง พร้อมกัน
รายละเอียดรายการสแตมป์ โดยเราจะเริ่มโปรแกรมตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายน 58 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 59
สนุก
สินค้าพรีเมียมของเรามีทั้งหมด 5 ชิ้น 1. แก้วน้ำบีดัก 2 ใบ โดยใช้สแตมป์ 85 ดวง 2. ชุดเก็บอาหารบีดักทำจากแก้วคุณภาพสูง สามารถเข้าไมโครเวฟได้จำนวน 3 ใบ โดยใช้สแตมป์เพียง 180 ดวง
ชอบพรีเมียมใช่แต่ไม่
3. ชุดเก้าอี้สตูลเป่าลมบีดักใช้สแตมป์เพียง 300 ดวง 4. ชุดผ้านวมและหมอนจำนวน 2 ใบ ใช้สแตมป์เพียง 700 ดวง 5. ชุดโต๊ะปิกนิกพร้อมเก้าอี้ 4 ตัว ใช้สแตมป์เพียง 1,200 ดวง ทั้งนี้ในสแตมป์บีดักรอบนี้มีการเปลี่ยนรายสินค้าทั้งหมด 3 ครั้ง เพื่อไม่ให้ลูกค้าและพนักงานสับสน เราเลยทำป้ายบอกลูกค้าก่อน โดยมีการเปลี่ยนรายตามรอบดังต่อไปนี้ รอบที่ 1 เริ่ม 12 พฤศจิกายน ถึง 9 ธันวาคม รอบที่ 2 เริ่ม 10 ธันวาคม ถึง 27 มกราคม รอบสุดท้าย เริ่ม 28 มกราคม ถึง 29 กุมภาพันธ์
เมื่อถึงวันเริ่มโปรโมชั่นพนักงานทุกคนจะต้องมีหน้าที่ปฏิบัติดังนี้ เริ่มต้นโดยการบันทึกรับสแตมป์จาก DC
มีปากยาวๆ มีหัวแหลมๆ มีตัวสีเหลือง สนุกสนานรู้จักฉันไหม
และนี่คือวิธีการแจกสแตมป์ที่ถูกต้องดูดีๆนะครับ ก็ทำอย่างนี้สิครับ
ก่อนเข้างานในแต่ละวัน พนักงานจะต้องเบิกสแตมป์ก่อนเข้างาน1ครั้ง แล้วลงบันทึกการเบิกจ่ายสแตมป์ใน logbook ทุกครั้ง และเวลาเปลี่ยนกะก็ต้องทำการตรวจนับสแตมป์ที่เหลือ และเบิกสแตมป์มาให้ครบจำนวนก่อนทำการเปลี่ยนกะ และที่สำคัญอย่าลืมลงบันทึกการเบิกจ่ายสแตมป์ในระบบ logbook ทุกครั้ง เพราะระบบนี้จะทำการคำนวณและสั่งสแตมป์จาก DC โดยอัตโนมัติ
ทุกๆวันจันทร์ สาขาจะต้องทำการปรับสต็อกสแตมป์ให้ตรงกับระบบ เพียงแค่นี้ก็จะมีสแตมป์เพียงพอแจกให้ลูกค้าในทุกๆวันแล้วล่ะครับ
และเมื่อของพรีเมียมจาก DC มาส่ง
ต้องเก็บสินค้าพรีเมียมเข้าที่ให้เรียบร้อย และที่สำคัญอย่าลืมอ่านป้ายข้างกล่องนะครับ เพราะมันจะระบุวันเวลาในการแจกของพรีเมียม
เมื่อของพรีเมียมถูกตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาดูวิธีการแลกของพรีเมียม และเก็บสแตมป์อย่างถูกวิธีกันดีกว่าครับ
เมื่อมีลูกค้านำสแตมป์มาแลก ตรวจนับสแตมป์ หยิบของพรีเมียม สแกนของพรีเมียมเพื่อตัดสต็อกสินค้า และส่งของพรีเมียมให้ลูกค้า
ถ้าเราสแกนของเข้าระบบทุกครั้ง ทางโปรแกรมจะสั่งของเข้ามาอัตโนมัติ เราก็จะมีของพรีเมียมให้ลูกค้าเสมอครับ
สำหรับโปรแกรม Stamp B Duck ทุกท่านจะได้คะแนนโบนัสในทุกๆเดือน ตั้งแต่ P9 ถึง P12 จำนวน 10 คะแนน เป็นคะแนนแบบง่ายๆ แค่เพียงสาขา รักษามาตรฐานการบริการกันทุกคนในร้าน โดยต้องไม่ให้มีลูกค้าร้องเรียนมายัง call center หรือ Facebook เกี่ยวกับเรื่องไม่มีพรีเมียมให้แลกหรือสแตมป์หมด เท่านี้ก็ได้คะแนนไปเลยฟรีๆ และก็มีเทคนิคง่ายๆ 2 ข้อ ที่จะรักษา 10 คะแนนนี้นะครับ 1. ปรับสต็อกทุกวันจันทร์ เพื่อให้สต็อกตรงความเป็นจริง สาขาจะมีของพรีเมียม และสแตมป์ตลอดรายการแน่นอน 2. สื่อสารให้พนักงานทุกคนรวมพาร์ทไทม์ทราบถึงรายละเอียดของโปรแกรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการถามตอบลูกค้าในการแลกพรีเมียม ง่ายๆใช่ไหมครับ แค่นี้ก็ได้คะแนนสะสม 10 คะแนนไปฟรีๆแล้วทุกเดือน ยังไม่หมดในช่วงเปิดตัวใน Period 9 หรือเดือนพฤศจิกายน เรามีคะแนนเพิ่มให้อีกง่ายๆ 5 คะแนน กติกาดังต่อไปนี้ครับ 1. ถ่ายคลิปท่าเต้นน่ารักน่ารักในสาขาด้วยเพลง B Dance B Duck 2. โพสต์ลง Facebook เปิดเป็น Public 3. เขียนรหัสสาขาพร้อมชื่อสาขาและติด #ExpressBDuck 4. แท็กเพื่อนๆให้ได้มากที่สุด 5. โพสต์กันตั้งแต่วันที่ 12-15 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น แค่นี้ก็รับกันไปเลยคนละ 5 คะแนน สำหรับคนที่แท็กเพื่อนๆได้มากที่สุด รับไปเลยของรางวัลจาก B Duck ทั้งสาขา
เข้าสู่ช่วงคำถามที่พบบ่อยๆอีกแล้วนะครับ งั้นเราไปดูเลยว่ามีอะไรบ้างและต้องแก้ปัญหากันอย่างไร
เราจะมีวิธีรับมือกับลูกค้า เมื่อสินค้าพรีเมียมหมดลงได้อย่างไร ดูให้ดีๆนะครับ
ขั้นแรก เราต้องแจ้งลูกค้าอย่างสุภาพว่าของหมด
ขอแลกชุดเก็บอาหารบีดักค่ะ
อ๋อ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ตอนนี้ของของเราหมดค่ะ
ต่อจากนั้น
รบกวนลูกค้ากรอกใบจองไว้นะคะ
เราจะส่งใบจองให้ลูกค้ากรอกใบจอง
กรอกชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์
ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วน
เดี๋ยวของมาแล้วจะโทรไปบอกนะคะ
ส่วนที่ 1 เป็นของสาขา ส่วนที่ 2 ให้ลูกค้านำกลับไป และส่วนที่ 3 คือของสำนักงานใหญ่ เมื่อรับใบจองจากลูกค้าแล้ว ต้องเรียงลำดับการจองใน logbook และส่ง IOU เข้าระบบ เมื่อของที่จองไว้มาส่ง ให้นำใบจองในส่วนของสาขาไปแปะไว้ที่กล่องของ จากนั้นโทรแจ้งลูกค้าให้มารับของถือเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ
ปีดักลูกค้าชอบพรีเมียมใช่
ขอหมายเหตุไว้สักนิดนะครับ ก่อนจบขบวนการ
เมื่อลูกค้านำสแตมป์มาแลกของพรีเมียม ให้ลูกค้าตรวจเช็คคุณภาพสินค้าก่อนทุกครั้ง
น้องคะมันไม่มีฝาค่ะ
ในกรณีพบของที่ไม่ได้คุณภาพ ให้พนักงานถ่ายรูปของที่มีตำหนิ และส่งกลับมาที่สำนักงานใหญ่
จับมือ คนข้างๆ
มีสินค้าอะไรใหม่ๆให้แลกบ้างคะ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นสะสมสแตมป์ของ B Duck นะคะ หรือลูกค้าสามารถนำสมุดสะสมสแตมป์ไปดูรายละเอียดได้เลยนะคะ
มีปากยาวๆมีหัวแหลมๆ
ต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ ตอนนี้สินค้าพรีเมียมรายนี้หมดนะคะ แต่เรามีสินค้ารายใหม่นะคะ เป็นชุดกล่องถนอมอาหารของ B Duck ค่ะ ต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ ตอนนี้เรายังไม่สามารถเบิกสินค้ารายใหม่ได้ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจต้องรอสักนิดนึงนะคะ ประมาณต้นเดือนค่ะ
ยิ่งใหญ่สแตมป์เป็ดปีดักลูกค้าชอบพรีเมียมใช่
ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ สินค้าของเรามีจำนวนจำกัดค่ะ คุณลูกค้าสนใจแลกสินค้ารายอื่นไหมคะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ กับหลักสูตรเร่งรัด B Duck Stamp Program
แค่ทำตามขั้นตอนให้ครบ
เพียงเท่านี้พวกเราทุกคนก็จะได้เห็นแต่รอยยิ้มของลูกค้า
กลับ
กลับไปอย่าง
กลับไปอย่าง
ไปอย่าง
แน่นอน
แน่นอนครับ
แน่นอนครับ
ครับ
สนุกสนานรู้จักฉันไหม มีปากยาวๆมีหัวแหลมๆมีตัวสีเหลือง สนุกสนานรู้จักฉันไหม ยกมือ ซ้ายขึ้นมา ตามด้วยขวา ก้าวเท้าไปข้างหน้า แล้วถอยหลัง หยิบสแตมป์โชว์ขึ้นมา ซ้ายและขวา รวมพลัง พร้อมกัน ดักแล้วนะ